สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับลูกค้าเก่าอีกคันหนึ่ง
ลูกค้าเก่าคันนี้ ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
แต่งนะไม่ได้ทำอะไรแต่งอย่างเดียว
ทุกเดือน ทุกเดือนใช้คำว่าทุกเดือนไม่แต่งก็
เหมือนแบบ
service
3 เดือนล้อชุดหนึ่งอ่ะ
<laughs> นะครับก็นี่คันนี้ครับ ชุดหน้าคันนี้ใส่เป็นชุดหน้ากระจังของตัวสปอร์ต
ครับ แปลกดีหน้ามันแปลกๆนะไม่ค่อยเคยเห็น
ใช่ครับชุดหน้าสปอร์ตเนี่ยคันนี้ได้มีการเปลี่ยนใช้โลโก้หน้ากระจังของ Raptor
มันจะออกชา
เห็นไหมครับปกติจะไม่มีนะแบบนี้ แล้วเราก็เลือกใส่อุปกรณ์ตกแต่งเสริม
อือฮึ
คันนี้เขาบอกว่าสายตาไม่ดี
สายตาไม่ดี
อยากเพิ่มความสว่างเราก็เลยใส่เป็นไฟบาร์ นะครับไฟบาร์
อันนี้ตรงรุ่นไหม
ตรงรุ่น
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเราใส่กับ Raptor อยู่นะ
จริงๆชุดนี้มันเป็นของ Raptor ด้วย
เราใส่เอเวอเรสต์ตัวเก่าได้ด้วย
โอ้โหจะบอกว่าขาที่ทำมาเป็นชุดสำเร็จ สามารถใส่ได้เลยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย เป็นแนวไทยทางเลือกหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเรา
ว่า ตัว ก่อนตัวใหม่เนี่ยตัวเก่าเนี่ยมีของแต่งเพิ่มอีกแล้ว
ใช่ใส่ได้พอดีแล้วก็สำหรับหน้ากระจังตัวนี้ด้วยนะ
ครับ
ลองเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลอง
ต้องเปิด on หน่อยนะเดี๋ยวเรา
เปิด on ใช่ไหม
คือจริงๆตัวนี้ครับเราใส่มันมีประโยชน์โดยการช่วยแต่เราจะต่อตัวนี้เข้ากับการลิฟต์ไฟสูง
นี่ป่ะ ใช่ไหม
เป็นไง เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องมา
กลางคืนเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้เราจริงๆเราใช้งานเองอยู่แล้ว นะครับเราใส่ใน Raptor ก็รู้สึกว่า คุณภาพดีในราคาไม่แพงมาก
ใช่
นะครับอ่ะแล้วก็ สีก็ ทำใหม่เกือบรอบคันคันนี้
ทำใหม่เกือบรอบคันเลย
ทำใหม่เกือบรอบคัน คือ
กลับมาใสเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวก็เบียดเดี๋ยวก็อะไรก็เลยจัดให้ใหม่นะครับอ่ะแล้วมาถึงในเรื่องชุด ล้อยาง
ใช่
คันนี้ใส่เป็นอะไรใส่เป็นอะไรบ้างครับ <laughs> ใส่เป็นอะไรบ้างครับ
ก็ คันนี้นะครับเป็นขอบ20 275 55 20นะครับยางตัวนี้ใช้เป็นของไรเดน
ครับ เป็นยาง
เป็นตัว
RT ด้วย
ดอก RT ดอกจะโหดๆหน่อย
อ๋อ คือจากลูกค้าเคยใช้ AT มา
ใช่
รู้สึกว่าดังไม่พอ
เขาถามบอกว่าพี่ๆรถผมจะลุยได้ไหม เดี๋ยวรู้
ก็เลยเติมให้ครับเติมของแต่งให้แล้วก็คันนี้ในระบบโช้คเนี่ยเราใช้เป็นโช้คของ
<laughs> คันนี้เป็นของ
Explorer
Explorer
เป็นระบบ mono อยู่แล้วนะครับ
หน้าหลังครับ
ในเรื่องความสูงคันนี้เป็นไซส์ standard ไหม
standard เลย
standard ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะฮะ
ใช่ ไม่ได้ยก จะดูซุ้มแน่นๆเพราะว่ายางเราขยายไซส์ใหญ่ขึ้น
ออฟเซ็ตเนี่ยก็อาจจะเป็นออฟเซ็ต
ศูนย์
ศูนย์
ครับ
ออกมานิดนึง
เขาเรียกว่าดูให้มีกล้ามหน่อย แต่ว่าไม่ได้ล้นเยอะคือแบบดูให้แบบเต็มซุ้ม
เป่ง ใช่ อ่ะมาถึงด้านข้างครับนี่คันนี้เลือกใช้ เห็นบันไดแบบนี้เรียบๆแบบนี้คือทำให้รถคันนี้แลดูสูง
ครับ
ด้วยอุปกรณ์ที่เราใส่เพิ่มก็คือบันได e-board นี่
นี่
เห็นไหมครับใส่บันได e-board ก็ คือขึ้นลงง่ายใช้งานง่าย
เหยียบง่าย
เหยียบง่ายนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะในราคา
โอเค
20,000 ถึง 30,000
พร้อมติดตั้ง
พร้อมติดตั้งเลย
โอเค
นะครับนี่ ชุดหลังนี่คันนี้ก็
ก็สเปคเดียวกับด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเลย
275 55 20นี่ครับ
นี่
fitment สวยๆ
องค์ประกอบไปด้วยไฟท้ายแต่งโอ้อุปกรณ์ตกแต่งเยอะคันนี้
คันนี้ดูทรงอ่ะคือเหมือนคุมโทนให้เป็นสีดำอย่างเดียว
ใช่ครับ
ไฟท้ายก็ยังเป็นรมดำเลย
ใช่โลโก้ดำหมดเลยนะครับ
ทุกอย่างขอให้เป็นดำ
ก็
ลูกค้าเน้น
เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่
ครับ
จะแต่งเอเวอเรสต์นะครับเป็นตัวเก่าอยากแต่งให้ใหม่
ใช่
เราก็จัดทรงให้ได้นะครับก็ฝากขอบคุณเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับที่ไว้ใจผลงานของเรามาโดยตลอดนะครับ
ได้ครับ
อุปกรณ์ตกแต่งเรามีให้เรื่อยๆอยากได้อะไรทักมาได้เลยนะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับสนใจนะครับในการทำรถเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 0841441991 ครับ
0919156545 ครับ
ครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับฝากด้วยครับ